สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สามกับคุณครูฐานิตสุวรรณพิพัฒน์นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการวัดน้ำหนักนะคะ หัวข้อแรกของเราคือการวัดและบอกน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและขีด กิโลกรัมและกรัม มาดูเครื่องชั่งอันแรกของเราก่อนเลยนะคะ การวัดน้ำหนักโดยใช้เครื่องชั่งสปริงนะคะ เครื่องชั่งสปริงของเราก่อนวัดน้ำหนักนะคะ เข็มชี้น้ำหนักนะคะ จะต้องชี้ตรงตัวเลขศูนย์พอดีนะคะ อ่ะ เรามาดูตัวอย่างของเรา เราจะชั่งสับปะรดใช่ไหมคะ แล้วก็มาดูเข็มว่า สับปะรดของเราหนักเท่าไหร่ ก็ดูที่เข็มสีแดงของเรานะคะ สับปะรดของเราหนักหนึ่งกิโลกรัมห้าขีด หรือสับปะรดของเราหนักหนึ่งกิโลกรัมห้าร้อยกรัม เพราะว่าหนึ่งขีดของเราจะมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยกรัมนะคะ ถัดไปมาดูการวัดน้ำหนักโดยใช้เครื่องชั่งดิจิตอลนะคะ เครื่องชั่งดิจิตอลของเราก่อนวัดน้ำหนักนะคะ ตัวเลขบอกน้ำหนักจะต้องขึ้นเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะคะ ตัวอย่างของเรา เราจะชั่งฟักทองนะคะ ฟักทองของเรา น้ำหนักเท่าไหร่เอ่ยนะคะ เราก็มาดูว่าตัวเลขที่อยู่ข้างหน้าจุด จะบอกหน่วยเป็นกิโลกรัมนะคะ ส่วนตัวเลขข้างหลังจุดจะมีหน่วยเป็นกรัมนะคะ ดังนั้นฟักทองของเราจะหนัก สองกิโลกรัมสามขีด หรือ ฟักทองหนัก สองกิโลกรัมสามร้อยกรัมนะคะ เรามาดูวิดีโอประกอบ กันนะคะ ถัดไปเป็นเครื่องชั่งน้ำหนักแบบดิจิตอลนะคะ ก่อนวัดน้ำหนักนะคะ ตัวเลขบอกน้ำหนักจะต้องขึ้นเป็น ศูนย์จุดศูนย์ นะคะ ลองมาดูตัวอย่างค่ะ นัดชั่งน้ำหนักได้เท่าไหร่นะคะ ให้ดูว่าตัวเลขหน้าจุดมีหน่วยเป็นกิโลกรัม ตัวเลขหลังจุดมีหน่วยเป็นกรัมนะคะ ดังนั้นนัดมีน้ำหนัก ยี่สิบห้าจุดแปด กิโลกรัมนะคะ ต่อไปเป็นการเลือกเครื่องชั่งที่เหมาะสมนะคะ เครื่องชั่งของที่มีน้ำหนักไม่มาก ดังนั้นเราจะเลือกเป็นเครื่องชั่งสปริงหรือเครื่องชั่งดิจิตอลนะคะ โดยสิ่งของยกตัวอย่างอย่างเช่น ผักผลไม้หรือเนื้อสัตว์นะคะ อย่างเช่นเนื้อหมูชิ้นเล็กๆนะคะ ถ้าเป็นตัวก็ชั่งไม่ได้นะคะ เนื้อปลาเป็นต้นนะคะ ต่อไปนะคะ เครื่องชั่งน้ำหนักตัวแบบเข็มใช้ชั่งน้ำหนักตัวคนนะคะ เหมือนกัน เครื่องชั่งน้ำหนักตัวแบบดิจิตอลก็ใช้ชั่งน้ำหนักตัวคนเหมือนกันนะคะ เรามาดูเครื่องชั่งถัดไปเป็นเครื่องชั่งสองแขน ชั่งสิ่งของที่มีน้ำหนักน้อยๆนะคะ อย่างเช่นสมุนไพรต่างๆเป็นต้นนะคะ ต่อไปชั่งสิ่งของที่มีน้ำหนักมากๆ เราจะใช้เครื่องชั่งแบบตุ้มเลื่อนนะคะ ตัวอย่างที่เราใช้ก็คืออย่างเช่น เมล็ดข้าวโพด เมล็ดข้าว เป็นต้นนะคะ ต่อไปเป็นเรื่องของการคาดคะเนน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและเป็นขีดนะคะ การคาดคะเนน้ำหนักเป็นการประมาณน้ำหนักให้ใกล้เคียงค่าจริง โดยไม่ใช้เครื่องชั่งน้ำหนักนะคะ วิธีการตรวจสอบว่าการคาดคะเนน้ำหนักมีความถูกต้องมากน้อยเพียงใด ทำได้โดยการชั่งน้ำหนักสิ่งของที่เราคาดคะเนน้ำหนักไว้ ผลต่างของน้ำหนักที่คาดคะเนกับน้ำหนักที่ชั่งจริงเรียกว่าความคลาดเคลื่อนนะคะ อ่า ลองมาดูโจทย์ข้อนี้ของเราคือ มีเด็กผู้หญิงเขาบอกว่าแม่คะ หนูคาดคะเนว่าส้มเขียวหวานแปดผลน่าจะหนักหนึ่งกิโลกรัมพอดีค่ะ พอเราแม่ค้าเอาไปชั่งให้จริงแปดผล ส้มเขียวหวานแปดผลมีน้ำหนักหนึ่งกิโลกรัมหนึ่งขีด ดังนั้น คาดคะเนคาดเคลื่อนไปหนึ่งขีดนะคะ อ่า ลองมาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ เด็กผู้หญิงบอกว่าแม่คะ หนูคาดคะเนว่าผักกาดขาวหนึ่งหัวน่าจะหนักห้าขีดพอดีค่ะ แม่ค้าไปชั่งจริงให้ ปรากฏว่าผักกาดขาวหนึ่งหัวมีน้ำหนักแปดขีด ดังนั้น แสดงว่าเด็กผู้หญิงคนนี้คาดคะเนคาดเคลื่อนไปสามขีดนะคะ ลองมาดูวิดีโอประกอบการสอนค่ะ
ระหว่างองุ่นห้าพวงและมะม่วงห้าลูก เพื่อนๆคิดว่าผลไม้ชนิดใดหนักมากกว่ากัน เรามาพิจารณาเปรียบเทียบน้ำหนักขององุ่นและมะม่วงจากภาพนี้กัน จะเห็นว่ามะม่วงหนักกว่าองุ่น
ต่อไปนะคะ เป็นการเปรียบเทียบน้ำหนักโดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างกิโลกรัมกับกรัม เมตริกตันกับกิโลกรัมนะคะ ความสัมพันธ์ของหน่วยน้ำหนักกิโลกรัมกับกรัม และเมตริกตันกับกิโลกรัมมีความสัมพันธ์ดังนี้ หนึ่งกิโลกรัมจะเท่ากับ หนึ่งพัน กรัมนะคะ หนึ่งเมตริกตันจะเท่ากับ หนึ่งพัน กิโลกรัม หรือเมตริกตันเราจะเรียกสั้นๆว่าตันนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูตัวอย่างของเรานะคะ ถามว่าฟักทองหนักเท่ากับกี่กรัมนะคะะเรามาชั่งดูฟักทองของเราหนัก สองกิโลกรัมสามร้อยกรัมนะคะ ดังนั้น เราก็มาเปรียบเทียบดูนะคะ หนึ่งกิโลกรัมของเราเท่ากับ หนึ่งพัน กรัม ดังนั้น สองกิโลกรัมของเราก็จะเท่ากับ หนึ่งพัน บวก หนึ่งพัน เป็น สองพัน กรัม เราชั่งฟักทองได้ สองกิโลกรัมสามร้อยกรัม ดังนั้นเราก็เอา สองพัน บวก สามพัน เท่ากับ สองพันสามร้อย กรัมนะคะ ดังนั้นข้อนี้ ฟักทองของเราหนัก สองกิโลกรัมสามร้อยกรัม จะเท่ากับฟักทองหนัก สองพันสามร้อย กรัมนะคะ อ่ะ ต่อไปลองมาเปรียบเทียบน้ำหนักดูนะคะ ระหว่างฟักทองหนัก หนึ่งพันห้าร้อย กรัม ทุเรียนหนัก หนึ่งกิโลกรัมสามร้อย กรัม ถามว่า ฟักทองหรือทุเรียนหนักกว่ากันนะคะ เรามาเปรียบเทียบดูว่าฟักทองหนัก หนึ่งพันห้าร้อย กรัม หรือจะเท่ากับ หนึ่งกิโลกรัมห้าร้อย กรัม ดังนั้นมาเปรียบเทียบกันเลยนะคะ ฟักทองของเราหนัก หนึ่งกิโลกรัมห้าร้อย กรัม กับทุเรียนหนัก หนึ่งกิโลกรัมสามร้อย กรัม ดังนั้นถามว่าฟักทองหรือทุเรียนหนักกว่ากันก็คือตอบ ดังนั้นฟักทองหนักกว่าทุเรียนนะคะ วันนี้คุณครูจะมาอธิบายให้นักเรียนไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ถ้านักเรียนต้องการศึกษาเพิ่มเติม นักเรียนสามารถศึกษาได้ใน คณิตศาสตร์เล่มที่สองในบทที่เก้านะคะ เรื่องของการวัดน้ำหนักนะคะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณสื่อการสอนจากบริษัทอักษรเจริญทัศน์ค่ะ ขอบคุณค่ะ